ชาวเน็ตถามทำไมคู่จิ้นคู่นี้กระแสหายไปเฉยๆทั้งที่เคยมาแรงทำไมคู่จิ้นคู่นี้กระแสหายจากคู่จิ้นสุดฮอตที่โด่งดังเป็นพลุแตกจากละครชุดดวงใจเทวพรหมไมกี้ปณิธานและยดานรินยากลับถูกแฟนคลับตั้งข้อสงสัยถึงกระแสที่ดูแผ่วลงอย่างน่าใจหายทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ค่ะดูเหมือนว่าทั้งคู่จะถูกจับตามองและได้รับความสนใจจากแฟนๆมากที่สุดในจำนวน 5 คู่ล่าสุดนะคะในโลกออนไลน์ค่ะแฟนคลับได้ออกมาตั้งกระทู้ถามถึงสาเหตุที่ทั้งคู่ไม่มีงานคู่กันอีกเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าต้นสังกัดจะดันกระแสคู่จิ้นของทั้งคู่หนักมากอย่างไรก็ตามค่ะมีแฟนคลับบางส่วนออกมาให้ข้อมูลว่าทั้งไมกี้และยาดาค่ะยังคงมีงานในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่องเพียงแต่เป็นการรับงานเดี่ยวและด้วยความที่ทั้งคู่ไม่ได้มีผลงานคู่กันกับแฟนคลับจึงอาจรู้สึกว่ากระแสคู่จิ้นของทั้งคู่ลดลงไปบ้างแต่เชื่อค่ะว่าในอนาคตอาจมีโอกาสที่ทั้งคู่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งนอกจากนี้ก็ยังมีบางส่วนให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าการที่ทั้งคู่ไม่ได้มีผลงานคู่กันอาจเป็นเพราะผู้จัดการส่วนตัวของทั้งสองฝ่ายไม่ต้องการสร้างกระแสคู่จิ้นแต่ต้องการให้ทั้งคู่เป็นที่จดจำจากความสามารถของตัวเองมากกว่าอย่างไรก็ตามข้อมูลดังกล่าวก็เป็นเพียงการวิเคราะห์จากแฟนคลับเท่านั้นค่ะคงต้องติดตามกันต่อไปว่าในอนาคตทั้งคู่จะมีผลงานอะไรมาให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้าง